สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TCG PlayGround Channel การ์ดเกมเก่าๆที่คนเล่นไม่กาวครับผม อ่ะ วันนี้เรามาอยู่กับซองจดหมายปริศนานะ ก็ อ่ะ นี่ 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 เห็นไหมจากบันไดโลจิเพาใช่ป่าวะอ่านว่าอะไรไม่รู้ Warehouse จากฮ่องกงนะ มันคืออะไร นี่ มันคือเกมการ์ดนะ เป็นอะไรเนี่ย gift เออ อ่านภาษาอังกฤษเอาแล้วกัน คือถ้าใครเล่น Union Arena นะครับผมก็จะจำได้ดีว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า แต้มนะ แต้ม แต้มก็เนี่ย เนี่ยไอเนี่ย ไอเนี่ย คือถามว่าทำไมกล้าถ่ายให้ดูเพราะว่าอันนี้มันแลกไปแล้วนะ มันหมดอายุไปแล้วเนี่ย ปีสองสี่นะ ตอนนี้สองห้าแล้วเนาะ ก็พวกแต้มทั้งหลายเนี่ย ก็คือเราใส่โค้ดแล้วก็แลกไปใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่า มันจะมาเมื่อไหร่ จำได้ว่าเซตแรกเนี่ย ผมฝากฟาโลแลกไปตอนประมาณเดือนหก แล้วก็แลกของตัวเองเนี่ยโหหลังจากนั้นสักพักนึงเลยแหละ เดือนเท่าไหร่วะ เดือนแปด เดือนเก้าแล้วมั้ง ปัจจุบัน เดือนเก้าปีสองสี่เหรอ ตอนนี้เดือนต้นเดือนสามปีสองห้า ถ้านับก็เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองเจ็ดเดือน แลกของเจ็ดเดือน นานกว่า pre-order อีก แต่ไม่เป็นไรเราได้มาแล้วครับผมก็เป็นซองจดหมายเนาะผมแลกมาแค่สี่ใบมั้ง มีของนิดเดียวเอง แกะไงวะเนี่ยเนี่ยอ้าวโง่เลยทีเนี้ย <laughs> ในเมื่อไม่รู้จะแกะไงก็ตัดมาเลยแล้วกันนะ ก็นี่คือจาก warehouse ที่ฮ่องกงเลยนะเว้ย <laughs> ก็คือกระดาษลังสองอันประกบกันพร้อมกับสกอตเทปนะฮะ แน่นหนาใช่ไหมวะ แน่นหนาเป็นอย่างดี อืม นี่ แลกมา หมดแล้วนะฮะ ผมแลกมาแค่สี่ใบนะ หนึ่งใบสี่ก๊อปปี้ มันก็คือ นี่แลกมิลิมมานะครับผม อืม มีสี่ใบ หมดแล้ว unpack แพ็คได้ไหมวะ อันซองได้ไหม <laughs> อันเลเตอร์เหรอ ไหนๆก็อ่ะหมดแล้วอ่ะ มีแค่เนี้ย งั้นเรามาเล่าเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า เรื่องเกี่ยวกับแลกแต้มนะครับผม คือไอ้เจ้าแต้มเนี่ย ใครไปใครอยู่ในวงการไอ้ Union Arena ก็จะรู้กันดีว่า เออ มันมีสิ่งที่เรียกว่าการแลกแต้มอยู่นะ มันคืออะไร มันก็คือเราไปแข่งจ่ายค่าสมัครที่ผ่านเรียบร้อยปุ๊บ ได้แต้มมา อ่ะ แต้มก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นหนึ่งใน draw gift เลยแข่งเพื่อชิงแต้มนั่นแหละ แล้วก็สะสมกันมาสะสมกันมา แต้มสองใบ หนึ่งแต้มก็ก็หนึ่งใบก็แต้มหนึ่งไงสองใบก็นับเป็นสองแต้ม แลกการ์ดได้หนึ่งใบ สองแต้มแลกได้หนึ่งใบ อืม อยากแลกสี่ใบก็ต้องใช้ เนี่ยแปดใบ ใช้แปดใบในการแลกไอเนี้ย อันเดียว เอ้ย อันเนี้ยเซตหนึ่งสี่ก๊อปปี้เนี่ย สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด พอดี อืม วิธีแรกก็คือแบบเนี่ยเราแต้มมาใช่ไหม แล้วก็สแกน สแกนตรงนี้ แล้วมันก็จะใส่ ใส่โค้ดนี้เข้าไปเพื่อแลกเป็นหนึ่งคะแนน แล้วในนั้นก็จะเขียนบอกว่า เออ มันแลกอะไรได้บ้างในเซตนั้นๆ อย่างของอันเนี้ยมันเป็นแต้มนะ เห็นวันที่ปะสามสิบเก้าสองสี่ก็คือวันที่สามสิบเดือนเก้าปีสองศูนย์สองสี่ อันนี้คือวัน expire หรือหมดอายุ ก็คือมันเป็นแต้มเซตแรกนั่นแหละ แจกตอนประมาณเดือนเมษา บทเรื่องนี้หน่อยแล้วกันก็คือตอนเดือนเมษาเนี่ย มันมีการประกาศว่า เอ้ย เราจะแจกแต้มพวกนี้นะของ Union Arena ก็ถ้าใครสมัครแข่งแล้วก็ได้แต้มมาเนี่ยสองแต้มแลกได้หนึ่งใบนะหนึ่งใบอะไรไม่รู้ เป็นโปรโมพิเศษเสริมแกร่งให้กับบางซีรีส์ ไม่ได้มีทุกเรื่องนะเว้ย มีแค่บางเรื่องด้วยนะ ตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นกันมาก และพวกแบบซีรีส์ที่มันได้รับเลือกอ่ะ โอ้โหเขาก็เนื้อเต้นเลยแบบโอ้ยเด็กกูเก่งแน่นอน เป็นไงล่ะมึง เก่งจริง แต่รอนานเป็นบ้าเลย ฟาโลแรกไปเดือนหกทุกวันนี้ยังไม่ได้เลยมั้ง จะครบจะเก้าเดือนแล้วมั้งเนี่ย อีกสามเดือนก็ครบปีแล้วนะ ถามว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นก็เราส่งแลกแต้มไป แล้วแล้วไงต่อ ก็รอรับของ มันควรจะง่ายอย่างนี้ใช่ไหม ประเด็นก็คือมันส่งมาจากญี่ปุ่น เออ คือมันไม่มีข้อมูลอื่นเลยเว้ย แค่แค่บอกว่าเราใส่แต้มแล้วก็ ก็ก็มึงก็กดแลกสิ แล้วก็มันในไอ้เว็บที่มันกรอกแต้มพวกเนี้ย เหมือนมันจะให้เราบันทึกที่อยู่อยู่แล้วมั้ง เออ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเว็บไหนอะ แต่ถ้าคุณใส่ที่อยู่ที่แบบไม่ละเอียดอะเหมือนผมอะผมใส่ไม่ละเอียด เขาก็ส่งมาจริงๆเว้ยแต่แบบเนี่ยเพิ่งได้ แลกไปนานมากเพิ่งได้ เออเนี่ยผมแลกแบบ ก่อนก่อนหมดอายุไม่นานอะ เพิ่งได้ คือแต่ละคนได้ก่อนก็มีบางคนได้ที่หลังก็มี อย่างพี่ในกลุ่มโปรนะฮะเขาก็ได้ก่อนผมประมาณแบบสองสามสัปดาห์อย่างเงี้ย ก็บอกไว้เป็นวิทยาทานละกันว่าคือแลกแต้มมันก็ยังมีมาเรื่อยๆอ่ะเนี่ยตอนนี้ก็มีให้แลกเซตสองแล้วที่ญี่ปุ่นก็คือได้ ได้ใบที่สองแล้วมั้งได้คะแนนรอบสองกันแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปว่าเรื่องแลกแต้มเนี่ยมันมันเป็นที่มาที่ไปยังไงก็แล้วกันเนาะ คือในช่วงเดือนเมษาปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์ประกาศ ข่าวใหญ่ในวงการ Union Arena ว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า ใบแลกแต้มนะครับผมตืดไอ้เจ้าใบแลกแต้มเนี่ยก็ ผมอ่านไม่ออกหรอกก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ มันก็จะเป็นแต้ม ไม่ไม่ใช่แต้มเป็นโค้ดนะเป็นโค้ดเนี่ยเห็นไหมตัวอักษรกับตัวเลขรวมกันสิบหกตัวเนี่ย อ่า ไอ้ตรงเนี้ย เป็นโค้ดที่เอาไว้ใส่เพื่อแลกเป็นคะแนนเป็นแต้ม แล้วก็ทุกๆสองแต้ม คุณจะแลกการ์ดได้หนึ่งใบ แลกได้หนึ่งใบ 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 ต่อการ์ดหนึ่งแบบเนี่ยแลกได้สูงสุดแค่สี่ก๊อปปี้ก็คือตามเนี้ย ผมไม่สามารถแลกได้มากไปก่อนเนี้ยละมินิมใบที่ห้าผมทำไม่ได้ละถ้าผมจะแลกอีกผมมีแต้มเยอะผมก็เอาไปแลกเป็นใบอื่น คอนเซ็ปต์มันดีมากเลยนะเว้ยก็คือคุณไปแข่งคุณก็ได้ promo ถูกปะ แล้วก็เพิ่มกิมมิคเป็นอ่ะแข่งเพื่อแลกเป็นแต้มแล้วเอาแต้มสะสมรวมกันเพื่อแลก promo ใบใหม่ แล้วเป็น promo ที่แบบเนี่ยดูดิสวยนะเป็นฟอยล์ด้วย เรื่องมันก็ดีนะเว้ยแต่พอมานั่งนึกดูดีๆอ่ะตอนที่เขาประกาศออกมาเราจะแจกใบแต้มเนี้ย เป็นงานแข่งฮะก็ไปลงแข่งกับร้านค้าแล้วก็เอาแต้มมาแล้วก็เอาแต้มไปกรอกจัดการเองทุกอย่างเลยผ่านแอป แอปอะไรวะแอปบันได tcg พัทก็ก็ไม่มีกรอกแต้มนะมึง เพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อไอที่สะสมกันมาเนี่ยเราต้องสแกน คิว อาร์ นะสแกน คิว อาร์ เสร็จแล้วก็เอาคะแนนตรงนี้ไปกรอก ก็เหมือนกับต้องเรามีเราต้องสมัครไอ้บันไดอะไรวะบันได ไอ ดี อะไรของเขาเนี่ยแหละ เออมันต้องสมัครมาก่อน เสร็จแล้วมันก็จะมีช่องนึงมั้งที่ให้เราใส่ที่อยู่ครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมใส่ที่อยู่แบบ ไม่มีบ้านเลขที่ เออผมใส่เป็นแค่ชื่อคอนโดเป็นชื่อคอนโดมี เขตแขวง แบงกอกไทยแลนด์ แค่เนี้ย สั้นๆโง่ๆเลย พอคิดว่าแบบกูก็แค่สมัครเฉยๆกูจะได้เอามาใช้บันได tcg Plus กูจะไปแข่งกูจะไปแบบใช้สวิตลาวแข่งลงร้านค้าเฉยๆไม่ได้คิดว่าแบบแม่งจะมีการส่งของพวกนี้เว้ย กลายเป็นว่าอ๋อไอ ไอ ดี ตรงนั้นน่ะ ถ้าที่อยู่คุณเขียนไม่ชัดเจนน่ะ ไอของพวกเนี้ยจะส่งแบบหาที่อยู่คุณไม่เจอนะ คือผมไม่รู้ว่า fact จริงๆแล้วมันเป็นประมาณไหนนะแต่ผมจะบอกว่าในเคสของผมอ่ะคือผมใส่ชื่อคอนโด แขวงหรือก็คือตำบลเขตหรือก็คืออำเภอ จังหวัดผมก็ใส่กรุงเทพแบงคอก แล้วก็ไทยแลนด์ไม่มีแค่นั้นเลย แล้วพอมานึกดูดีๆเออว่ะถ้ากูใส่แค่เนี้ยแล้ว คนส่งของมันจะหาบ้านกูเจอได้ไง มันเป็นแค่ชื่อตึก ในกรุงเทพนะเว้ย กรุงเทพมีกี่ตึกอะ เขาจะหาให้ผมเจอไหมเนี่ย เออพอพอมาคิดอย่างนี้ก็เป็นไปได้เว้ยเราเราใส่ไม่ละเอียดเองอะ มันก็คงจะมาช้าเพราะเหตุนี่แหละ แต่ถึงกระนั้นมันก็ช้ามากเลยนะ แล้วคือตอนประกาศมามัน ดูคลุมเครือมากเลยอ่ะคุณเอาแต้มนะครับผมกรอกรหัสตรงนี้เอาสองใบแลกหนึ่งใบ ไอตอนกดแลกอ่ะมันไม่ยาก คำถามคือมันส่งมาจากที่ไหน ถูกป่ะคือเราไม่รู้เลยว่าแบบ อ๋อมันมันจะมาทาง official หรอเขาจะฝาก official มาส่งใช่ไหม เราก็นึกว่าแบบเขาจะฝาก official มาเว้ยจนกระทั่งงานบันไดแบบบันไดเฟสมั้งจัดยิ่งใหญ่มาก อ้าวก็ก็ไม่ได้มีตั้งโต๊ะให้แลกแต้มนี่หว่า เขาก็ไม่ได้เอามาให้ฝากแลกตรงนั้นนี่หว่า เอาแล้วไอ้ของที่กูกดไปนี่คือมันจะได้ตอนไหน ไม่มีคำตอบครับ คือคอนเซปต์เนี้ยเขาทำในบ้านเขาเองอะที่ญี่ปุ่นอะ แบบก็แลกแล้วก็ส่งมาตามบ้านที่อยู่เขามันก็โอเคไงก็ก็มันส่งในประเทศตัวเองอะแต่พอมันเป็นต่างประเทศอย่างเงี้ย คุณผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะมึงเอาจริงเหรอมึงจะส่ง direct มาจากญี่ปุ่นถึงไทยอะนะ ค่าส่งเท่าไหร่วะเนี่ยส่งต่างประเทศด้วยนะมึง แล้วคือกูแลกแค่นี้ สี่ใบ ถ้าใครแม่งอุตริแลกใบเดียวอย่างเงี้ยมึงมัน คุณพูดเองว่าจะส่งก็ต้องส่งปะวะ โอ้โหต้นทุนเท่าไหร่วะเนี่ย คือเป็นเรื่องที่ว้าวมากว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง แต่โอเคหลักฐานมันอยู่ตรงหน้าผมแล้วว่าไอ้ที่แรกอ่ะมันมาจริงๆนะ มัน มันก็ถึงมือกูแหละแต่ มันนานมากเลยอ่ะผมแลกไปประมาณแบบ เดือนแปดเดือนเก้ามันคือจำเป๊ะๆไม่ได้แล้ว ผมจำได้อย่างเดียวคือผมฝาก แปดใบอ่ะให้ฟาโรช่วยกดให้เพราะตอนนั้นอ่ะผมยังกดไม่เป็น แล้วฟาโรบอกว่าเอ้ย กูเล่นไอดอลกูแลกไปแล้วนะเฮ้ยงั้นฝากแลกเลยดิฝากแลกเออสลามแล้วกันก็ฝากไปก่อนเซตหนึ่ง ซึ่งทุกวันนี้ฟาโรยังไม่ได้นะ หลังจากนั้นน่ะหลังจากนั้นสักพักหนึ่งผมก็เก็บรวบรวมแต้มอีกเซตหนึ่งจนได้มาครบแล้วเนี่ย ผมก็เอ้าแต้มมันเหลือว่ะ งั้นเออก่อนหมดอายุก็แลกๆไปแล้วกันประมาณเดือนแปดเดือนเก้า เออผมจำเดือนเป๊ะๆไม่ได้ไงจำไม่ได้แบบจำไม่ได้จริงๆแต่คือมันก่อนหมดอายุแน่ๆอ่ะผมก็แลกไป แล้วก็รอ ถ้าสมมุติผมอนุมานว่าผมแลกประมาณเดือนเก้าเนี่ยเดือนเก้าไล่มาเนี่ย เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง มกรา กุมภา ห้าเดือนโดยเฉลี่ย ห้าเดือนแบบเบสต่ำสุดเลยนะผมแลกแบบภายในวันที่สามสิบเป๊ะๆเนี่ย ก็ห้าเดือนนะผมรอของชิ้นนี้อยู่ห้าเดือนส่งจากต่างประเทศ แต่คือชาวบ้านชาวช่องเขาก็มีกันหลายคนแล้วนะ ยิ่งใครแบบมีบ้านอยู่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหรือฝากเพื่อนไปแลกอ่ะเขาก็ได้ใช้งานกันก่อนตั้งนานแล้วอ่ะ มันเอาไปแข่งงานบันไดเฟสได้ด้วยนะคุณผมไม่มี ให้ใช้เลยนะ อ่าแต่ก็นั่นแหละเอามาเล่าให้เล่าสู่กันฟังเรื่องประมาณนี้ว่าเออแต้ม Union Arena เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ ก็สำหรับใครที่ยังเล่น Union แล้วก็มีซีรีส์ของตัวเองแล้วก็มีประกาศว่าเอ้ยมีแลกแต้มเนี่ยก็ไปแก้ไขที่อยู่ให้มันชัดเจนนะครับแล้วก็ สองใบ สองแต้มแลกได้หนึ่งใบ สองแต้มแลกได้หนึ่งใบ นะ ถ้าจะเก็บเซตสี่อย่างเงี้ยก็แปดแต้มนะคุณ ก็ขยันหน่อยเออ คือได้มาแล้วมันก็เก่งขึ้นแหละไอซีรีส์นั้นนะฉะนั้นใครที่เล่นซีรีส์ไหนก็ไปตามเก็บกันนะครับ อ่ะมาแชร์ให้ฟังประมาณนี้ละกันสำหรับ เรื่องเล่าของชาว Union Arena นะ <laughs> เป็นช่องจริงว่าวะเป็นชื่อช่วงอะไรก็ไม่รู้ อ่ะประมาณนี้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับผมสวัสดีครับ